บอลชอบไหมว่าเอามาดิพี่เกตมาดิพี่ ซ้อมที่ไหนพี่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนพี่เกตเซิร์ฟไหนพี่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนสตาร์คอมมูใช่ไหมเดี๋ยวนัดน้องให้ นี่น้องผมอยู่เต็มทีเอสพี่เกตดูพี่พร้อม คอมมูแปดตอนไหนกี่โมงกูกูกำลังเข้าสตาร์ทาวเลย แม่งเอ้ยจะให้กูไปซ้อมอีกแล้วไอ้เหี้ย
คิวไปเลย
เลสเลส เลสเรียกรวมเลสเลสเลสเรียกรวมรวมรวมสองห้องได้คู่ซ้อมละไดมอนด์เฮดสตาร์ทาว เรียกรวมห้องนี้ อ้าวก็อยากเจอแข่งแข่งไม่ใช่เหรอ น่าจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขามาไปหนึ่งเอาเอามาคนมารวมห้องก่อนเอาคนมารวมห้องก่อนเอาคนมารวมห้องก่อน
ก่อนเขามาเรา
ได้ได้ได้เขามาเดี๋ยวกูบอกให้ได้ พี่เกตพี่เกตพี่ซ้อมซ้อมตอนนี้เลยใช่ไหมพี่ตอนนี้เลยเซิร์ฟไหนพี่พี่เกตเซิร์ฟไหน พี่เกตเซิร์ฟไหน
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
แล้วกูใส่ชุดเทียนี่ได้ไงอ่ะ คอมูแปดโอเค เลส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 เขามาได้ได้เลสคอมูแปดเลสคอมูแปดคอมูแปดคอมูแปด
เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยว
คอมูแปด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มึงต้องรีบนะเดี๋ยวมันจะติดคิวนะ
อุ้มมากังให้อุ้มมาอุ้มมา
เฮ้ยขัดหน่อย
แปดคอมูแปดคอมู
ตายหนึ่งเอาเอาศพไปเอาศพไป
ตายสามตายสามเพื่อน
เลสเลสเรียกน้องรวมแล้วเข้าคอมูแปด
ดูเรื่องเพื่อนเรื่อง
เออเดี๋ยวมึงเข้าไม่ได้ติดคิวไม่ต้องมาบ่นนะไอ้เหี้ยกูบอกให้เต็มที่แล้ว
โอ้พี่สงสารหนูเธอหนูเจ็บลึกแล้วเนี่ย
โหลครับสภา
ครับผม
สภาเอ่อไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับผมชุดผมมันบั๊กผมมาแข่งแล้วมันกลายเป็นชุดเนี้ย
อ่า
ผมจะเปลี่ยนชุด
เอามอไซค์ไปก็ได้ครับ
ผมไม่มีรถ นะครับสวย จะเอามอไซค์มึงนี่แหละไปหาก่อเรื่อง ชาติชั่ว มีพวกรถยงรถยนต์ไหมครับมอไซค์เดี๋ยวมันไปไม่ถึงนะ
ผมให้ได้แค่มอไซค์ครับ
เอาได้ครับ
เพราะว่าเราเป็นแก๊ง
ผมไม่มีแก๊งครับผมไม่มีแก๊ง ผมเป็นประชาชนผมเป็นประชาชน
แต่เราใส่แท็กใส่แท็ก D M H นะ
มอไซค์มอไซค์ก็ได้นี่หว่าเนี่ย ผมผมอยู่ไดมอนเฮดซัมเมอร์ไงผมไดมอนเฮดซัมเมอร์ ใช่แต่ไม่เป็นไรคันนี้แรงคันนี้แรง ไปมอไซค์อย่างแรงอ่ะ อ๋อมันเป็นนายกนี่หว่า เดี๋ยวไปขอเงินกับพวกเอ็มดีก่อน
หนึ่งปี
ไปซ้อมใช่ป่ะวันนี้ไปซ้อมใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
โอเคน้องรู้เรื่อง
ไม่พี่ยกเราเราไม่ได้ซ้อมให้ให้เขาแล้วนี่ เขาได้คู่แล้วพี่ยก
พี่เปาพี่เปาครับพี่
ไม่คนเขาผ่าน
ผมไม่มีตังค์เปลี่ยนชุดที่พี่เปาผมขอเงินหน่อยพี่
อะไรอ่ะ
พี่เปาของกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ผมเข้ามาแล้วมันเป็นชุดนี้
แก๊งมิสกิวะ
เลขอะไรอ่ะ
ผมเข้ามาแล้วเป็นชุดนี้
เลขอะไรอ่ะ
หลุดมิสกินี่หว่า
เลขอะไร
ผมเลขหนึ่งแปดห้าหกครับพี่ชาย
บอลบอลบอล
ไอ้เหี้ย
สวยพี่เกดเราไปแต่งตัวพี่เปาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมไปแต่งตัวก่อนพี่เดี๋ยวนายกให้บิดบินผม
ได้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 
พี่เกดพี่พาผมไปแต่งตัวหน่อย
ไปไปไป
ป่วยสภาพเยี่ยมมามาเฟียอีสาน
พี่เกตยังไงบอกนะครับพี่เดี๋ยว
อ่าได้เดี๋ยวพี่คุยกับบอลเนี่ย
ซ้อมซ้อมได้ได้แล้วมึงมึงไปหาปั่นปั่นเป่ากบไอ้ดีดไพ่ดีกว่ามึงไป
ไม่ บอลบอลถามไอ้บอลพี่เนี่ยเขาคุยกันแป๊บนึงก็คือตอนนี้คอมมูมันติดคิว
อืม
แล้วน้องๆอยู่ในคอมมูหมดเลยไหมหรือว่าไง
น้องๆ
หรือว่าจะไปไปซ้อมในเมืองได้ไหมแบบไฟไฟตรงเอาไหม
ซ้อมในเมืองไฟตรงเหรอโอเคมันซ้อมมาดิโอเคอ่ะ
อ๋อนั้นนั้นนั้นก็คอมมูนั้นก็ต้องไปต่อคิวอ่ะพวกน้องบอลก็ต่อคิวแล้วกันนะแล้วก็คอมมูแปดโอเคป่ะ
คอมมูแปดมันติดคิวเหรอวะ
เออมันติดแล้วติดทุกทุกเซิร์ฟอะรวมกันแม่งประมาณสี่พันกว่าคนอะบ้าที่หายไปเล่นใน
อะไรวะเออเดี๋ยวมันน่าจะเข้าได้นะพี่
ดังนั้นคอมมูแปดหมึก
ได้
โอเคน
ายกมันไม่รู้จักไอบอลเพื่อนไอโลนคิงได้ไงอ่ะ
พี่พี่อุ้ยรถแรงอุ้ยขอโทษครับขอโทษผมไม่ตั้งใจจริงผมไม่ตั้งใจจริงผมไม่ตั้งใจจริงครับอุ้ยพี่ทำไมรถมันเป็นอย่างนี้ไม่กูไม่ชินมึงดูรถประเทศนี้ดิแม่งกดทีเดียวแม่งต่อสามร้อยอ่ะ
มันคือรถไฟฟ้ามันคือรถไฟฟ้าอ่ะ
ผมไม่ชินยังไงพี่พี่รอผมแต่งตัวแป๊บนึงเอาง่ายพี่พี่เกตพี่เกตฟังผม
อ่ะ
ไอ้เชี่ยโกมันปีกกล้าขาแข็งใช่ปะเดี๋ยวผมเชียร์มันให้เองไหมไอ้โกอะแค่รถไฟฟ้าคันนี้คันเดียวผมฆ่ามันตายได้ทั้งแก๊งอะ
ถ้าอย่างนั้นน่าจะโดนใบนะโดนโดนใบแน่แบบนั้นอ่ะน้องเอ้ย
เอาก็ผมไม่โอเคที่พี่โดนไอ้โกมันดูถูกอะพี่ชาย
กูก็ไม่โอเคกูไม่โอเคไงแต่แต่ตอนนี้กูกำลังหาอยู่
แล้วกูใส่เสื้อไดมอนด์เฮดด้วยดูแค่นั้นแหละดูรูปเนี่ยดูตรงอกดิไดมอนด์เฮดยุคไออาจารย์โด้งนะเนี่ยฮาร์เลย์เดวิสันนะมาว่ะ
เออมันมีเพชรจริงๆว่ะมันสมองเพชรจริงๆว่ะนะ
เอางี้พี่ชายขึ้นขึ้นนี่ขึ้นมาก่อน
อดีตพี่บอลมาเหรอ
ใช่พี่มาพี่จะมา
จำได้ไหมเนี่ย
นึกแป๊บจำได้ละ
จ่อยไง
จำได้ละตอแหลแล้ว
แต่ตอนนี้เลิกกันแล้ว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 บอลโซ
ใช่เลิกกันแล้วเหรออุ้ยใช่เหรอ
เออไป
ฮัลโหลฮัลโหลโจลินโจลิน
ว่าไงพี่
โจลินเลิกไก่โง่จ่อยแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเลิกกับมันน่ะ
เพราะมันเหี้ยครับ
ดีแล้วงั้นตอบตอบแชทเฟซพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่ทักไป
บอสบอกบอสครับ
ไม่รู้มือนี่หว่าพี่เกตเนี้ยรู้มือนี่หว่า ไม่นะพวกเอางี้ผมถามผมถามจริงอาตัวแทนหมู่บ้านถามขออนุญาตถามนะ จากใจคนที่วันนั้นน่ะ นั่งแดกข้าวอยู่ นั่งแดกข้าวอยู่นอกบ้าน ยังต้องนั่งนั่งใส่หูฟังเพื่อที่จะดูช็อต ไดมอนด์เฮดไร้รัก แต่ทำไมไดมอนด์เฮดถึงไปทำตัวโง่ๆแบบนั้นให้เขามาดูถูก ผมถามหน่อย แค่นั้นเนี่ย
อาฟังนะ คือตอนนั้นอ่ะ มันเป็นเรื่องโจรโจรอ่ะแก๊งมันยุ่งไม่ได้เว้ยแล้วถ้ากูเปิดไปแบบนั้นอ่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นไดมอนด์เลือนมึงเข้าใจไหมกูไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
เอาเอางี้พี่ฟัง
คือเรื่องอ่ะมันมีซื้อได้เยอะ แต่แค่เรื่องแบบนั้นอ่ะเรื่องโง่ๆควายๆอ่ะกูไม่อยากซื้อ
อ่ะ พี่พี่ก็ปล่อยมันอะไปก่อนเรื่องนั้นน่ะ พี่ปล่อยเรื่องนั้นไปและและเดี๋ยวซื้อเรื่องใหม่เอางี้เล่นกับไรลักษณ์ผมขอหนึ่งสล็อตได้ไหมครับพี่ชาย
จะมา
ได้ไหม
เหรอ
มามาแบบ
มึงกี่โมง
อยู่ทั้งคืนแบบ
มาชัวร์เลยเหรอ
แบบเอาง่ายแบบแบบทั้งวันทั้งคืนเล่นกี่โมงถึงกี่โมงผมอยู่ได้หมดอะถ้าเป็นไรลักษณ์อะ
แต่ แต่กูบอกให้นะ
ขอกับมันเองอะไอ้เหี้ยกูอะ
ถ้ามึงถ้าถ้าอยากมาพี่ไม่ว่ามาได้อยู่แล้ว แต่พี่ขอแค่อย่างคือ มึงต้องแบบตั้งใจข้างเม้มอ่ะขอแบบเม้มจริงๆอ่ะ
ได้
โอเค
ได้อยู่แล้ว
ได้
เอางี้ผมไม่รู้หรอกมันมันจะเก่งมาจากไหนแต่ถ้าพี่ซื้อติด ผมขอหนึ่งสล็อตแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ซื้อกิจติดปุ๊บพี่สะกิดเองทันทีเลยละกัน
เอามันเอง ได้ เดี๋ยวไอ้เชี่ยกูอะเดี๋ยวผมจะดับมันเองแค่นั้นแหละ
ได้
ผมจะทำให้มันตาสว่างเองว่าไดมอนด์เฮดเนี่ยมันไม่ควรที่มองโบแค่นั้นแหละ
เออมันซื้อเรื่องไม่ยก
วันเอาง่ายวันนั้นนะผมผมดูผมดูผมดูที่พี่โดนปุ๊บอาจารย์อุด้งโทรมาหาผมเลยนะโทรมาเลย
หรอก ว่า
โทรมาบอกว่าเนี่ยเนี่ยทำไมไดมอนด์เฮดไปตกต่ำขนาดนี้ไปโดนเขาตีรูปหน้าเล่นแบบนี้ อาจารย์ไม่โอเค แต่ถ้าเกิดว่าพี่ทำตัวแบบนั้นอีก อาจารย์เขาบอกว่ารอบเนี้ยเขาจะให้พี่ตัดนิ้วแล้วนะสองนิ้ว พี่ก็คิดเอาว่าพี่คุ้มหรือเปล่าใช่สองนิ้วนิ้วกลางกับนิ้วชี้
แค่ตัดนิ้วปุ๊บถ้ากูตัดนิ้วปุ๊บกูเล่นปืนไม่ได้เลยนะบอล
พี่ก็ต้องใช้นิ้วก้อยกดอ่ะ
โอ้โห
ถ้าพี่ปล่อยมันทำอย่างนั้นอีกอาจารย์เขาคือเขาไม่โอเคแล้ว ตอนนี้เขาจะบินมาไทยแล้วเขาไม่โอเคอย่างแรงตอนนี้แล้วไอ้เชี่ยตั้มมันหายหัวไปไหนเนี่ยพี่
ได้ ไอ้ตั้มมันก็มานะเว้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันไปไหนไม่รู้
ยุ่งปะธุระปะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะ
มันอ๋อมันทันทำเมืองอยู่
อ๋อ
มันทำแบบ
boxing เหรอ
boxing ใช่ใช่มันเพิ่งมาวันเนี้ยมันเพิ่งมามันหายไปประมาณเดือนนึง
โอเค ถ้างั้นเราไปเจอกันเซิร์ฟซ้อมเลยไหมนี่
ได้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 ไปซ้อมเลยได้ไม่ติดคิว
สังเอางี้ก่อนก่อนไปก่อนไปโอ้แม่งโง่จังเลยว่าไอ้หมอไอ้นางฟ้าแลนกลางเอ้ยมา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 
มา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 พักหน่อยไหมเดี๋ยวสอนเชิงหน่อยดิ
วินไอ้วินเดียวพอนะวินเดียวพอไม่มีแก้นะ
ไม่มีแก้เลย
ไม่มีแก้ไม่มีอ้าง
มามา
เอางี้ไม่ไม่ไม่ฟัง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 ก่อนฟังก่อนฟังก่อนไม่ปั๊มยา ไม่ไม่ปั๊มยาคือไม้หัวแข็งวัดกันเลย
ไม่ไม่
ปั๊มยาได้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 
เออปั๊มยา
มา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 
มาเอากล่องไหมเอากล่องไหม
เอามาเอามาให้ผมหน่อยเอามาให้ผมหน่อย
เข้าดิคนอื่นเข้าเลยไอ้พวกเราไม่ต้องซ้อมแล้วไม่ต้องซ้อมแล้ว
เป็นไง
ไอเลสเลสว่าไงสตาร์แปดเลสคอมูแปด
คิวบานเลยเพื่อน
ก็ต้องต่ออ่ะ ก็ต้องต่อกูบอกให้เข้านานละ ต่อต่อต่อ
มันไม่ได้แล้วดิพี่ขนาดคนมี point ยังเข้าไม่ได้เลย
มันมันเอามันมันมีคิวกี่คิวอ่ะ
คิวมันแน่นร้อยกว่าร้อยกว่าพี่คนมี point พันสองพัน
แล้วมันมีเซิร์ฟไหนซ้อมได้อะเซิร์ฟไหนซ้อมได้
วัดเนี่ย
วัดไหน
ซ้อมไฟตรงไงพี่
ไปซ้อมแต่วัดอะถ้าอยากซ้อมตอนเนี้ยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดมาลองต่อคิวไปก่อน พี่เกตพี่น้องน้องบอกติดคิวลืมอ่ะทำไงวะ
เออมันมันต้องรออ่ะ
แล้วพวกพี่เข้าได้เหรอ
พวกพี่เข้าได้พวกพี่มี point กันอ่ะ ให้มันรอแป๊บนึงเพราะพวกพี่กำลังเข้ามันติด point กันอ่ะ
ได้ได้
เข้าเลยเข้ารอกันเลยมามา
ซ้อมได้ไหน
มามามา
เอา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 มา
มา
มา
รองานร้านด้วยนะไอ้คนไม่ไปอ่ะรอด้วย
เชิงไอ้หมอมันหนาว่ะ
เชี่ยตึงจัดเลยพี่เกต
แหม เชี่ยจะจะจะมาเก็บฟ้าไอ้เหี้ย ยังไม่ทันปั๊มเพลงเลย
เฮ้ยไม่ไม่มึงเฮ้ยคุยจีเอสอยู่
สวัสดีครับ
เฮ้ยพับจอไหมมึงเอาของใหม่ได้ไหมเมื่อกี้พับจออยู่เมื่อกี้พับจออยู่จริงพี่ เมื่อกี้พับจออยู่เลยเนี่ยคุยจีเอสอยู่เลย
อ่าได้ได้
ขอขอขอกอดด้วยดิขอกอดด้วยดิอะไรวะ
อะไรวะคุย
ขอขอกอดด้วยขอกอดด้วยหนึ่งแปดห้าหกหนึ่งแปดห้าหกอะไรอ่ะโอ้ขายไข่ที่หน้าจัดเลย
ไข่ขำ
ไอ้เหี้ยแพ้คนแก่ไอ้เหี้ย มามาพี่พลาดละที่ทำให้ทำให้ต้องเอาจริงขนาดนี้มา
แถวแถวนี้มีคนกี่ร้องป่ะ
มึงมานี่ดิเหี้ยหมอ มึงมานี่ดิไอ้หมอเถื่อน
พี่บอล คอมคอมคอมก็แรงฮัลโหลตีตายไหมนะพี่โอ้ โห
ไอพี่โตเกียว ไอพี่โจลิน
โอ้ว่าละแม่งไม่เก่งจริงนี่หว่าเอาแค่ตอนเผลอ
เสียระบบ
จะคิดว่าจะเก่งกว่านี้โอ้ย พี่ไม่ฝึกเลยนี่หว่าเนี่ยพี่พี่ได้ฝึกบ้างไหมเนี่ย
เสียระบบจัดเลย
บอล
ฟิกเสียว่ะ
ไม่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 มันก็
ตัดสินก็หนึ่งหนึ่ง
สุดท้าย มันก็ตัดสินนะมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้กว้างๆมานี่มามามา
เออดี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 โอเค
ได้มึงบัฟกูนะกูยังไม่บัฟมึงเลย
เฮ้ยแต่ว่าพี่พี่พัฒนาฝีมือมาเยอะจากแต่ก่อนที่โง่ๆอ่ะตอนนี้เก่งขึ้นนิดนึงนะ
ไอบอลมึงแค่ยังไม่ลองอ่ะกูแค่นั้นแหละมา
มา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  เฮ้ยเฮียเชิงมันหนาวว่ะ เฮ้ยทำไมพี่สเก็ตมันเก่งจังวะมันเก่งเหรอคนดูไอ้เชี่ยกูตั้งแต่รอบก่อนแล้วกูว่ามันไม่ได้ฟุกนะเนี่ย ดูดิมันตีมุมตีสิ่งเป็นนะเนี่ย มันตีมุมตีสิ่งเป็นนะเนี่ย อืมปาโง่ บอกแล้วให้ฝึกบ้างเข้าบ้าง training อ่ะ ไปพี่ไปไปไปพี่พี่พี่ไปรอสตาร์แปดแล้วเนาะไปเนาะสเก็ตไปละ อืมผมไปเลยอะ รู้มือ แค่นั้น อืม พอพอได้ฝีมือพอใช้ได้